รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สามัคคีปรองดองคุ้มครองประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับชาว Miracle Channel ทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของความเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อกับบันทึกลึกลับ
พิสูจน์ปริศนาอาถรรพ์ระหว่างคนกับจงอาง เพราะกล้าหรือว่าเพราะมีอาคม ปรากฏการณ์ลึกลับคาถาล่าจงอาง
นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นงูชนิดเดียวที่กินงูด้วยกันแล้ว งูจงอางยังมีวิธีฉกกัดแบบเกาะแน่นยำเคี้ยวที่แตกต่างจากงูเห่าอย่างสิ้นเชิงครับ ที่สำคัญด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ ปริมาณพิษที่มาก ว่ากันว่าใครที่โดนงูจงอางกัด โอกาสที่รอดชีวิตนี่แทบจะไม่มีเลยครับ แต่มีชายคนหนึ่งครับ ได้รับฉายาว่ามือปราบอสรพิษ สามารถจับงูจงอางขนาด 5 เมตร โดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆ จนหลายคนเชื่อว่าเขามีคาถาล่าจงอาง
จงอางอสรพิษที่ได้ชื่อว่ามีลำตัวยาวที่สุดในโลก พิษสงร้ายกาจถึงขนาดว่ากันว่าสามารถล้มช้างได้ทั้งตัว คติชนความเชื่อหลายท้องถิ่นเชื่อว่า จงอางอาจเป็นได้ทั้งงูเจ้าที่ งูเจ้าป่าเจ้าเขา แต่สำหรับพี่น้องชาวภาคใต้ของไทย จงอางที่ใหญ่และมีลักษณะพิเศษ จะถูกเรียกขานกันในนามของงูทวดหรือทวดงู
ตามความเชื่อโบราณของภาคใต้นะครับ งูทวดเนี่ยเป็นงูที่มีลักษณะพิเศษ ไม่เหมือนกับงูโดยทั่วไป ส่วนใหญ่จะปรากฏในรูปของงูจงอางหรือ งูเห่าซึ่งมีขนาดใหญ่ และรูปลักษณ์ก็แตกต่าง เช่นอาจจะมีหงอน ขึ้นมา อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งหรือถ้าเป็นจงอางก็จะเป็นจงอางเผือก หรือจงอางที่มีขนาดใหญ่มาก
ว่ากันว่าความเชื่อถือศรัทธาพญางูใหญ่ในแต่ละท้องที่จะมีวิธีการแสดงความเคารพบูชาแตกต่างกันไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ที่ชาวบ้านได้พบได้สัมผัส อย่างเช่นที่หมู่ 4 ตำบลนาไม้ไผ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ ด้วยความเชื่อถือศรัทธาที่มี ด้วยปาฏิหาริย์ที่พบ ทวดงูที่นี่จึงได้รับการยกย่องให้เป็นเทวดาเกาะกลาง
จะลักษณะเป็นงูใหญ่นะคู่หนึ่งนะครับเป็นตัวผู้สีดำแล้วก็ตัวเมียสีขาว นะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่หลายชั่วอายุคนมาแล้วนะครับเป็นเรื่องเล่าว่าที่เกาะกลางแห่งนี้นะครับมันเป็นเกาะอยู่กลางทุ่งนาซึ่งเดิมจะเป็นป่าที่รกชัฏมากแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของงูคู่นี้โดยคนโบราณเล่าให้ฟังว่าเป็นงูที่คล้ายๆเป็นงูที่จำศีลคือจะไม่ทำร้ายผู้คนให้ความ ดูแลคนที่เคารพนับถือครับ เมื่อเราทำพิธีบวงสรวงประจำปีนะครับบวงสรวงประจำปีมีมโนรามารำถวาย งูคู่นี้ก็จะเลื้อยลงมาจากยอดไม้แล้วก็ลงมา อยู่ที่ศาลนะครับ
ทุกปีชาวบ้านที่นี่และผู้ที่เชื่อถือศรัทธาจากแดนไกลจะหลั่งไหลมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีบวงสรวงเทวดาเกาะกลาง ปรากฏการณ์ลึกลับแห่งพิธีกรรมที่ทุกคนเฝ้ารอก็คือการมาปรากฏตัวของทวดงู ไม่ว่าสิ่งใดจะทำให้ผู้ชายธรรมดากลับมีพฤติกรรมที่หลายคนเชื่อว่าเลื้อยไปมาเหมือนงูก็ตาม นี่คือห้วงเวลาสำคัญที่1 ปีจะมีให้เห็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
หน้าหนังปั๊บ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 ไปนะครับคนละล่ำจะไม่เล่นนะครับ กับ ก็เรานะครับว่าคนกันตีจุดเดือนที่จุดเดือน
ก็เมื่อก่อนไม่เคยศรัทธานะคะ แต่พอมารู้สึกแล้วก็เคย ศรัทธาแล้วก็มันเป็นจริง เคยบนว่าอยากจะเจอลูกชายก็ได้เจอ
ตั้งแต่เด็กนี่ก็คือเวลาไปสอบอะไรนี่ก็จะขอท่าน เหมือนสอบรับราชการครั้งแรกก็มาขอก็ประสบความสำเร็จ ก็มาไหว้มาอะไรเนี่ย
นอกจากมาปรากฏแฝงกายให้เห็นบริเวณศาลแล้ว กลางสวนปาล์มเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราชมีรายงานว่ามีคนนับพันได้มีโอกาสพบเห็นทวดงูตัวเป็นๆ
ข้าไปอยู่ในรูว่าจิบเลือกปีแล้วว่าไม่เคยเห็น นัวรู้ไหมตรงนู้น จิบเลือกปีแล้วก็ว่าก็ไม่โอ้ไอ้ควันว่าไม่เคยเห็นเลยอะตัวก็อยู่ในไม้นู่นเนี่ย
จากความฝันมาสู่การพิสูจน์ความจริงในที่สุดสายตานับพันคู่ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น งูจงอางเผือกความยาวกว่า3 เมตรได้เลื้อยออกมาจากขอนไม้ตามความฝันทุกประการที่สำคัญยังเลื้อยออกมาถึง2ตัวโดยไม่แสดงอาการหวั่นเกรงหรือหวาดกลัวต่อเสียงของผู้คนจำนวนมากแต่อย่างใด
ผมก็ไม่เคยเห็นนะงูจงอางอยู่กันสองตัวเลยสองสามตัวก็ไม่เคยเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยเห็นเขาเรือเป็นงูทวดงูทวดแต่มันก็เป็นเรื่องจริง
เป็นงูตัวท่านี้ออกมาโหลมาเดี๋ยวไม่ใจใจเกยไม่เกี่ยววันเลยเกยเลื่อยมันอยู่หนิ่งๆเฉยๆอันนี้แล้ว
ว่ากันว่าการมาปรากฏตัวของทวดงูจะไม่ทำร้ายใคร แต่เมื่อคนรุกไล่ที่ของงูไปเรื่อยๆงูจงอางทั่วไปจึงได้มาปรากฏตัวอยู่ในบ้านคนมากขึ้น และแน่นอนว่านี่คือสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิต
นี่กัดไม้กัดไม้
การจับงูของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยทั่วไป จะมีไม้ยาวทำเป็นห่วงที่ปลายไม้เพื่อนำไปรัดกับส่วนคอของงู เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทุกคนต้องผ่านการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีเพราะทุกวินาทีคือความเป็นความตายของตนเอง แต่อุปกรณ์ทั้งหลายไม่มีความจำเป็นใดๆกับชายคนนี้ ก็ขิกชายผู้ที่หลายคนเชื่อว่ามีคาถาล่าจงอาง จึงสามารถใช้มือเปล่าจับจงอางยักษ์ได้อย่างง่ายดาย
การเป็นมาการนั้นก็มาตามผมตึงมาตามผมตุกรบเลยจะไป กาบานก็ตุกรบนี่ จะไปใจผมไปจะมาตีผมว่าได้ผมจะมาแต่ว่าผมว่ากันคนกันนะไม่ใช่เลยไอ้นั่นมันกบจริงนะผมยอมรับความกบแบบ ผมมาอยู่ตาคนเดียวมาอยู่ ผมมันจงผมจะว่าไอ้ก็ช่วยกลางไอ้ผมว่ามันบางทีมันติดเม็ดเลือด มันติดเม็ด ความยาวนั่นแหละไหวมันก็อยู่แต่เขาไอ้ก็ช่วยนี่จุกจัดเขาช่วย ให้มาเจอพอผมไปบอกว่าผมไปจับงูอันนี้ผมว่ากันลูก กันบุรุกันที่ไปช่วยกันที่กันที่ไปกัน5 คนเมื่อ5 คนกับกันช่วยกัน5 คนนะ
โกขิกใช้คาถามีอาคมจริงหรือไม่พิสูจน์ได้ด้วยสายตาตนเอง สองมือของคนกับจงอางยักษ์ที่ยาวกว่า 5 เมตร
ก็คือมีรับแจ้งว่างูจงอางเนี่ยเข้าบ้านในพื้นที่ ละแวกใกล้เคียงในใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับก็ไปตามโกขิก ไปถึงเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ว่าได้สัมผัสกับโกขิกเองว่าโกขิกจับงูจงอางด้วยมือความคือไปถึงก็จะใช้ไม้อะไรส่วนโกขิกก็บอกว่าไม่ต้องแต่แกเข้าไปดูก่อนนะครับพอเข้าไปถึงเนี่ย มันจะอยู่ใต้ที่ไออ่างล้างจานในครัว ก็ครั้งนั้นเนี่ยมันจะมีถังแก๊สก็ อะไรปิดอยู่เนี่ยก็ช่วยกันเอาออกมา เข้าไปถึงโกกิก็ทำสมาธิใช้สมาธิก็เกิดความเงียบ นะครับเพื่อให้ความเงียบในการทำสมาธิในการเข้าไปจับเนี่ย ก็เมื่อจับ ยืนผมก็ยืนมองอยู่ว่า แกจับด้วยมือเปล่าเกิดความทึ่งว่า โดยส่วนตัวผมเองและชาวบ้านที่อยู่เห็นกับตาเนี่ยว่าแกจับด้วยมือเปล่าเกิดความที่ว่าภูมิใจว่า แกมีความกล้ามีความศรัทธาในว่าแกสามารถทำได้ นะครับ ในส่วนตัวผมเองนั้นนะครับถามว่ากล้าจับไหมไม่กล้าครับเพราะว่างูจงอางเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้าย นะครับและเมื่องูจงอางเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวของมันก็สามารถยืนได้ งูจงอางพวกนี้ความเร็วความว่องไวในการไล่ล่าเหยื่อเนี่ย เยอะนะครับในส่วนตัวผมเองนั้นไม่กล้าครับแต่ถ้าไปช่วยในการกันสถานที่ช่วยเมื่อจับไปแล้วเราจะไปปล่อยไหนเนี่ยคือจะไปด้านนั้นมากกว่า
อ๋อรู้สึกตอนแรกก็รู้สึกทึ่งมากเลยค่ะแต่ แรกๆที่เข้าไปก็ไม่เชื่อนะคะว่าจับได้ด้วยมือเปล่าจริงๆแต่ว่าพอไปเห็นกับตาก็อ๋อรู้สึกทึ่งมากแล้วก็คืออาจารย์เขาสุดยอดมากเลยไม่คิดว่าจะเรียกงูแล้วก็จะจับงูด้วยมือเปล่าได้ถ้าให้จับเองคงไม่กล้าจับอะค่ะเพราะว่ากลัวด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โกคิเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุแล้วใช้สองมือเปล่าจับงูจงอางยักษ์ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหลังจากจับเจ้าอสรพิษได้โกคิก็ลูบและจูบหัวงูจงอางราวกับว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่อง ที่สำคัญพฤติกรรมดุร้ายของจงอางก็กลับกลายเป็นงูเชื่องได้อย่างเหลือเชื่อ
หลบนิดหนังที่ครับหลบนิดหนังที่ หลบนิดรวมเจ้าหน้าที่เจ้าบ้านกันก็ได้ครับก้าวไปได้เลย เดี๋ยวจะได้รบก้าวไปเลยครับเดี๋ยวจะได้รบก้าวไปเลย
กับผมดูวัว มันกับมอบไม้จากเป็นจากคนเป็นวัวผมจะมามันมอบ ตุกตัวหรือมอบกับไปเดือดี ไปไว้ แบบไม่เคยนี่เลยบอกไม่เคยจำไม่คุยกับตุก แต่ก็ตุกผมมาตำแปรแล้ว ดังที่รถจุนมาดังที่ไม่ตายกาบานหนาวผมมาตำแปรให้ผมมาตายยาจริงๆได้ให้แล้วก็ดู เนี่ยมันหนาวมิ้นเลย ตุกตัวดังที่มาตำแปรดังที่เปิดก็กลองไงผมมาจับเลี้ยวกลองเดี๋ยวจับไม่ได้เดี๋ยวไปกลองเลย อ่านนี่ไปโครงหรือจะไม่ได้แต่ผมละลาวไปที่ไปแก้ที่แล้วแต่ปวดเลยแต่ไปโครงแต่ไปเรื่อยเดียว แล้วพวกโครงเดี๋ยวทำไม่ได้หลังที่เหมียวเฮ้ยมันเป็นเปรี้ยมั้งผมบอกมาผมไปทำไอ้เองแล้วผมมองก็น้ำตาหลังที่ครับน้ำม้ำลาว ตักน้ำไปตุ้งหมาม้ำลาว มาหลังตัวหลังเลยถึงมาตับเปรี้ยมลาว กำว่าไป ทำเปรี้ยแล้วก็ไปผมว่าเดี๋ยวอย่าบุ้มเปรี้ยนี่มาทำผมเกลียดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลย ไม่ได้ทำไตเลย นี่เดี๋ยวไปโครงมันเฉยแล้ว นี่ผมมาตามผมไปทำไม้ก็ได้ไม่ต้องไปโกงผมโกงทำไม่ได้แต่มัดโกไม้ปนั้นแต่มันยุ่ง แต่เมื่อลูกมันแต่ยุ่งปนั้นตายไหมก็ตายนี่เมื่ออะไร ผมทำได้ไปโกงปนั้นหรือบาปไหมบาป นี่แต่คนไม่กลัวบาปนะมันทำได้ปีนนะคุณ นั่นมันกลัว ตายเลยไปเกย์นะ
และภาพที่คุณผู้ชมจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาต่อไปนี้ คือการล่าจงอางยักษ์ที่ยากลำบากครั้งหนึ่งของโกคิกสาเหตุแรกก็เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน สติและสายตาถูกนำมาใช้อย่างระมัดระวัง เพราะหากพลาดพลั้งไปมันหมายถึงชีวิตของตนเอง
ยาลุกไปแล้ว มาแล้วเนอะออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ยาลุกเข้าไปแล้ว
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ยกตู้เย็นขึ้นสายตาของทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่จงอางขนาดใหญ่ แต่มันคือจงอางยักษ์ที่หลายคนเพิ่งเคยพบเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต โกขิกตัดสินใจลากลำตัวของจงอางยักษ์ออกจากที่ซ่อนแต่เหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจงอางยักษ์ตัวนี้ไม่ได้ยอมโกขิกเหมือนหลายตัวที่ผ่านมาตรงกันข้ามมันแผ่แม่เบี้ยพร้อมที่จะฉกกัดได้ทุกวินาที
ไม่จะมี
สามารถที่เราจะมี
ไม่ผมไม่เคยจะปรากฏว่าผมมันเป็นนะผมว่าตานลงตาผมก็ตบปืนว่าตานลงตานะแบบว่าเดี๋ยวผมไปผมปาไปปล่อยตานดีว่าเปิดชาวบ้านทุบพอชาวบ้านทุบเดี๋ยว ตานไปก็เหล่าไม่จะได้คนรู้ชาวบ้านลูกชาวบ้านเราตานครบเดี๋ยวตายคนตายเดี๋ยวตานบาปไหมผมว่าหัวบาปเหมือน แล้วผมก็ลงผมก็ชาวบ้านบอกว่าน้าไปจับเราไปช่วยได้ดีไม่ต้องมาแจงพวกเราไหม ป่ากินป่าข้าวเราไม่มั่วไม่มั่วนี่มือแจงทุกที อ่าน ทุบยาผลไรมั่งตาย มุนมันเมาผมว่าทุบยาไม่จะมันเมาไม่ตึงปวดมันไหม อ่าน ผมจะทุบยาผมจะทุบผมว่าทุบยา ผมทำเลยนายมันก็ไม่จับผมทุบไปจาก ผมจะทุบผมตั้งสมาธิของผมเลย พอไปด้วยกันผมไปตั้งสมาธิผมว่านะไปคุยกันหนังสมาธิไงดีเดี๋ยว คิดถึงตานนะไปกับผมเดี๋ยวตานเป็นงูจริงแต่ผมเป็นคนแต่ตานปุ๊บผมว่าตายเหมือนกันตายได้เหมือนกันว่าไม่ตาย นะตรวจกันอยู่กับผมตั้งที ตามพี่ก็ตายเหมือนกันเลย
ค่ะ
นั่นนะ นี่ผมก็ดันจากบ้านนั้นเนี่ยว่าโบโรเนี่ยเจ๋โบโรปนูปนีแต่ตัวโต๊ะทุกทีเต้าทีเดี๋ยวเจ็บปวดทุกที นี่ตั้งแต่ไปกันหลายคนห้าคนคิดว่าห้าคนแต่โต๊ะตั้งปีหน้าคน อ่าน ตั้งตีของหมายมากุ้มหัวมั่งอ่านตั้งตี อย่าเต้นกุดก็มั่งอ่านนั่นมีตั้งปีนคุณ ผมทำได้แต่เต้นมาทำเองวะ ไม่ต้องตามผมมานี่เพราะว่าผมไม่ใจ ผมไม่ไปใจอยู่คนมูลนิธิมาตามผมทุกทีตามเขาทำไม่ได้ อ่านเขาทำไม่ได้ตรงมาผมไม่ใจเก่งผมก็ไม่ใจเก่งผมก็เป็นคนผมบอกว่าตานก็ผมก็บอกว่าตาย อย่าทรมานเลย อย่าลูกเมียผมทรมานอย่าลูกเมียผมมาเดี๋ยวกว่าผมเลยผมว่าก็ตายนั่นพอเดี๋ยวป่าผมรบบ้านพอการทำทำไมผมนะแต่วันพอคนรู้ลูกเมียอย่า มากว่าผมหูก็ผม ไม่เคยคบผมบอกเลยหน้าตันไม่คบผมก็ดีผมก็ยกมือว่าไปตันหน้าไปกับผม ผมไม่ใจนี่ได้ป่าปล่อย ก็ขึ้นมือ
และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากการพูดคุยระหว่างคนกับงู
งูเข้าบ้านก็จริงๆแล้วก็ตัวมันใหญ่มาก ก็ก่อนหน้านั้นเพื่อนบ้านก็พูดอยู่ด้วยว่ามีงู งูอาบน้ำอยู่เราไม่นึกเหมือนกันว่าจะมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็นึกอยู่เหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง ก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมา ออกมาหาเราบ้างไหมหรือว่าเป็นไงเพราะว่ามันตัวโตแล้วก็เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย ก็กลัวเป็นธรรมดาปกติงูตัวเล็กๆก็กลัวแล้วแต่นี่มันตัวใหญ่ ก็เลยกลัว
คนมา นี่
งูจงอาง มัน ถ้าไม่ไก่มัวมันจะใจ แต่คนมัว มันจะยิกกันปะนั้น พอยิกกันเบื่อวัวพอเป็นเบื่อวัวพอตั้งใจจะเล่นตา ยิกจริง
เพราะความเมตตาเพราะมีคาถาหรือเพราะสิ่งใดกันแน่โกคิกจึงสามารถสยบงูจงอางได้ด้วยสองมือเปล่า คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ